หัวใจสีชมพูน้อยๆ เปิดช่องของน้องพีพีเลย เนาะ น้องพีพีนะคะ แฟนคลับน้องพีพีอยู่นี่นะคะ น้องพีพี สีอะไรดีเอ่ยสีชมพูเนาะ ทำเป็นสีชมพูดีกว่า กินอย่างเนาะไอเมวะ
บัดนี้กันเรียกไว้
กินแคบหมูค่ะ
เรียกไว้เห็นหนูมาเด้อล่ะ
อืม มีคนฝันถึงเต้าแฝดบอก สองหนึ่งเอาติ บ้าคือดีแท้ พลอยจ๋า พลอยจ๋า <laughs> ขา ขาขายื่นไปหาเขา
สิไปเฮ็ดเล็บเนาะ
โอ้ย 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 เอาเอาเผ็ดได้ไงล่ะลูกไปกินน้ำไปไปกินน้ำกับแม่แล้วเลยแม่กินน้ำแม่เอาน้ำให้
แม่ขอน้ำแม่ แม่จ๋า
อันนี้สิเป็นไรสมมติแค่วันนี้เออนี่สิเป็นอะไรอ่านเผ็ดเหมือนกัน
เฮ็ดไป กัน การละคร
ไปพ่อให้ไปให้กินไป
ไปกินกับพ่อคนหนึ่งไปกินกับพ่อคนหนึ่งห้ามแย่งกัน เพื่อนจะกินกับแม่ไม่กินกับพ่อ เพื่อนคนนั้น
ดีใจไร
ดีใจร้ายได้กินน้ำกับแม่
<laughs>
ขาคิ้วเนาะขาคิ้ว
ฮะ
ถามว่าหนูกินอะไรเผ็ดหัวเราะ เผ็ดเหรอ
ยายะไห้ไหมล่ะไห้ให้ยังยา โทษอ่ะ
กวนแม่แล้ว
<laughs>
บ่ได้อิ่มดอกมื้อนี้บ่อิ่มดอก โอ๊ย ตากันซะเนาะ โอ้ยแคบหมูซื้อกับเผ็ดเงือด
อืมสูงเสร็จ
แคบหมูซื้อกับเผ็ดแบบนี้เอาเข้าไป
เผ็ดอะไรอะลูก แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ใจ
แซ่บหลาย อุ้ย
แม่หากิบสีเหลืองบ่ได้จักอันมีแต่สีชมพู
ทำลูก
ยังยังไงอยู่ยังจ้า ยังไงแล้ว
โอ้ใครร้องไห้ยายเหรอลูก
ยังยังไง
เอากิ๊บเอาติ๊บตุ๊กตาก่อนก็ได้นะติ๋ม กิ๊บตุ๊กตามีอยู่สีสีส้ม อันนี้ของใคร
ฝนตก ฝนตกหนักมาก
อย่าจับเดี๋ยวของแม่
ตอนนี้ชลบุรีหายหรือยังคะหยุดหรือยังคะฝนหยุดหรือยังเอ่ย น้องจะได้ไปไหม
อันนี้หมวกของใครเอาหมวกมาให้ย่าใส่ให้ตุ๊กตา
ถ้ามันจืดน้องจะไม่ได้ไปนะคะ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำจื้นค่ะ
ให้ย่าใส่เนาะ ใส่ให้ไหมคะ ใส่ให้ค่ะ
วันที่สิบสี่น่าจะได้ขึ้นนะคะเพราะอยู่ใกล้ๆน่ารักมากจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้มาโอ้มาเรียก
ยายเลี้ยงหลานดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อุ้มน้องมาละอุ้มน้องมาให้ย่าละให้ย่านางละ
ค่ะแล้วเอาหวีมาด้วยค่ะเอาหวีมาด้วยค่ะ
มันมีสีอยู่แล้วมันสีอยู่
สีชมพูได้ค่ะก็อยู่กับหัวค่อยบอกอุ้ยใส่หลัง
เอาหวีมาด้วยนะคะหวีอยู่ไหน
มันมาจับจีคะ
เห็นบ่เห็นบ่เจ้า
มาจับจีคะ
เห็นบ่ไม่
มาจับมาจีนะจับมา
โอ้โอ้ไม่โมไม่ติดแล้วลูกไม่ติดละค่ะ
มาจีนะจีนะ
โอ้ไม่ติดก็ได้ค่ะไม่ติดก็ได้ค่ะ
โอ้ไม่ติดนะโอ้
เอาพี่ค่อยตัวนี้ก็บอกลมคนตัวนี้
อืม เฮ็ดทีนี้
ตัวนี้เพชรนั่นค่อย
โอ้พอแต่
ไม่ติดนะไม่ติดนะบไดิกินติดไม่ติดนะ
เพิ่นบอกเอาสีนี่บ่
ชลบุรีฝนตกค่ะโอ้ย ฝนตกแรงค่ะ จะได้ไปไหมเนาะเนาะ ถ้าฝน ไม่ถ้าฝนยังตกอยู่
ไปเอาไปแล้วมันเต็มของแล้วมันเอาไปอยู่ ทำเต็มที่เอาไปแน่นอนเสียขวดรถ ลงยังกัน
อืม ถ้าถ้าเด็กเสือสมมติว่าเดี๋ยวหนูจะถามนะหนูหนูไปกับแม่ไหม หนูไปกับแม่ไหม ไปกับแม่ไหม ถามก่อนไป
ไม่
อืมไม่ไป น้องเพชรเอ้ยพี่พี่พลอยพี่พลอยไปกับแม่ไหม
มามาแม่
นั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่นพลอยไปแล้วนั่น
มันเด็กไปแล้ว
นั่น นั่นเอาเมื่อกี้น้องเพชรบอกว่าไม่ไง
โอ้
แม่ไปไหม
ให้ไปไหมเขาถาม
ไหม
แม่ไปไหม
ไปรำเหรอคะ
อืม
ให้ย่าไปด้วยได้ไหม
หนูจะไปกับแม่ไหมไป
ให้ไปไหม
บาดนีเพชรว่าไม่ไป
โอเค
บัดพ่อพ้อยแลนไป
มายายไว้ตัวทีบใช่ไหม
อืม
โอ้ดูทำท่าโอ้จะมา
นั่งกินข้าวแล้ว
โอ้จะ
นั่งกินข้าวแล้วตอนนี้ น้องคายฝนไม่ตกพอเอาพ่อไปเล่นน้องคายมือนี่
เจ็บนะเรียนถูกหัวเข่า
โอ้ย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 
มัดผมเหมือนกันแล้วจะจำได้ไงล่ะทีนี้
โอ้ยก็เลยแตกโดนแล้วไม่ได้ใส่ดอก
มัดผมเหมือนกันแล้วก็ชุดเดียวกันนี่จะจำได้ไหม
จำไม่ได้เดี๋ยวดูหน้าก่อน
โอ้ย่านางงงแล้วตอนนี้
แม่
ไหน
คนนึงเอา
นั่งลงนั่งลง
อันนี้น้องเพชร
มัดผมให้หน่อยเร็ว
อ่าเห็นไหมจำได้แล้วน้องเพชร
มัดผม
ไหนคนนี้จะหน้าแหลมกว่าไง
ใช่ อันนี้น้องพลอย
พลอยมัดผม
แต่พอเดินสลับกันแม่นางก็ถามอีกอ่ะเชื่อเอาเอาเอา
พลอย
เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันจะงง
เดี๋ยวหนูจะทำสัญลักษณ์อะไรดี
ใครชื่อน้องพลอยยกมือขึ้น
ย่าต้องเปิดดูกางเกงข้างในนี่คนนี้สีชมพูอ่ะ
โอเคอันนี้สีเหลืองอันนี้สีเหลืองน้องพลอย
สีเหลืองน้องพลอย สีชมพูน้องเพชร
อะไรจ้าอะไรจ้า
ใช่ค่ะ
อะไรจ้า
น้องเพชรแกจะชอบอยู่กับผู้ชายอยู่กับน้าอาร์ตอยู่กับพ่อ น้องพลอยจะอยู่กับแม่
อะไรจ้าอะไรจ้า
โอ้ยอย่าเหยียบ
โอ้บึงการโอ้บึงการ
เอาขาลงขาลง
สารคามตกไหม ชลบุรีฝนหายแล้วจ้าอ๋อ ที่ที่อยู่ก็คือพานทองใช่ไหมคะจะไปเล่นพานทองวันวันนี้ ตกไหมเอ่ยรายงานหน่อย
เอาโทรศัพท์ยายมาให้แม่หน่อยแม่ปักหมุดอันนี้แป๊บนึง
เอาไปไป เอาตัวนี้ใช่ไหม
ให้ยายเอาไปให้แม่ก่อนเร็ว
โอเค
พลอยจ๋า
ลุกลุก
เนี่ยเนี่ย
ลุก
เอาโทรศัพท์ไปให้แม่
อ่ะโทรศัพท์ให้แม่
ให้แม่จ๋า
นี่อยู่นี่
เนี่ยโทรศัพท์ยายเนี่ย
เอายาติ๋ง
ปักหมุดปักหมุดค่ะปักหมุด
ตะวันนายกแล้วกับ
แม่พ่ออีกไหมแม่พ่ออีกพ่อแม่
จ้า
ตาน้อยมายังอ่ะแม่ตาน้อยมายังตาน้อยมายังยัง
วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ ปักหมุดให้แล้วอาไปให้ยาย
เลยมาเก็บ
เอาไปให้ยายนะคะ
คุณตา
ฝนก็ตก เริ่มเรียนรู้แล้ว
อุ้ย
เอาไปให้ย่าเอาไม่ยาย
ขอบคุณค่ะลูก ขอบ
ดีมากเลย
โอ้ มาบ่ายหัวข่อยดีมากเลย เออโอ้
ดีมากเลย
โอ้ดีมากเด้อติลูกดีมากเลย คุณแม่ปักหมุกให้แล้ว ปักหมุดให้แล้ว ไลฟ์สดคืนนี้นะคะ กลุ่มปิดเข้าเลยนะคะ วันที่โอ้ยโบแมนวันที่เท่าไหร่นี่
ผมสวยจังเลยนะ ผมสวยไหมคะ
น้องเพชรอะปากเหมือนพ่อมากเลยอะปาก ปากข้างหน้าเนี้ยเขาเรียกปากอะไรนะ ปาก
กระจับ
ปากกระจับเจอเจอนิดนึงเนี่ยเหมือนพ่อมากเลย
อัน
ไหนไหนย่าดูที่อะไร
อันนี้คือไผขันไม่ใช่สวยบอกมึงอ้า โอ้ โอ้ย
กายกรรมบิงหยาง กายกรรมบิงหยางกายกรรมบิงหยาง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  บิงหยางบิงหยาง
น้องเอ็นแม่แม่กำลังขึ้นทางด่วนมาฝนหยุดแล้วค่ะ <laughs> ข้าเจ้าว่า ฝนหยุดแล้วค่ะทางด่วนขึ้นทางด่วนแล้ว รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นี่น้อง
น่ารักมากมาย
น้องอะไร
ตอนนี้ลูกๆกำลังกินข้าว
อ๋อน้องพลอยเหรอคะ น้องพลอยคนสวยเหรอคะ
ย่านางสุดยอดนะ คะ
สวยไหมคะ
เมาแล้วค่ะคุณย่านางขึ้นมาหาหมอแล้วคุณนายคุณย่านางก็คิดถึงหลานก็เลยมาหานะคะ
อยู่หลังหลานอยู่ข้างหลัง
ไอ้อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรง